โห เอาจริงนี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเลยนะที่หนูได้ไปไต้หวันน่ะ ครั้งเนี้ยมีอะไรให้กินหนูจะซัดให้หมดเลยคุณ <laughs> ไปไปตามล่าหาของกินกัน และตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงสนามบินดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อย เพิ่งไลฟ์ Exploring the Star เสร็จก็คือรีบบึ่งมาเลยนะ เดี๋ยวไม่ทัน อ่า อันนี้ flight ของเราจะเป็นตอนตีสามสิบนาทีเนอะ เดี๋ยวอันนี้เราเช็คอินเข้าไปรอเวลากันนะคะ จะได้หาอะไรกินด้วย แล้วแบบดูดิ ยังไม่ทันเข้าแตะไต้หวันเลยนะ หนาว สุดกว่าแอร์ห้องปกครองก็คือแอร์สนามบินนี่แหละค่ะ
หนาว
พอดีช่วงเช็คอินเขาไม่ให้ถ่ายคลิปนะคะ แต่ว่าก็ได้ตั๋วมาแบบไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ผม หิวมากผมยังไม่ได้กินข้าวเย็น แล้วผมก็มาเลย ผมกินมาแต่เค้ก แล้วพอแบบว่าจะหาของกินก็คือ คุณมาม่ากระป๋องละแปดสิบห้าบาท ให้ใครกิน
ก็คือสุดท้ายก็ไม่ได้หาอะไรทานเพราะว่าของแพงมาก แถมตอนนี้ดึกแล้วด้วยนะคะ ร้านขนมก็เลยปิดหมดเลย ไอเราก็แบบมองตาละห้อยเลยเห็นร้านแต่ว่าเข้าไปซื้อไม่ได้ ขโมยก็ไม่ได้ หิว
ง่วงไม่ไหวแล้วครับน้องๆ ปวดหัว <laughs> กำลังเดินไปขึ้นเครื่องแล้วครับ <sighs> คุณผมง่วงมากตอนนี้จะตีสามแล้ว
และในที่สุดเราก็มาถึงไทเปแล้วค่ะ อันนี้แอบมีเพลียเล็กน้อยเพราะว่าง่วงแค่ไหนก็นอนไม่หลับนะ เดี๋ยวจากตรงนี้เราจะไปเจอพี่ทีมงานที่เขามารอล่วงหน้ากันอยู่แล้วเนาะ ก็ต้องนั่งรถไฟเพื่อไปเจอทุกคนที่โรงแรมนะคะ แต่แบบรถไฟนั่งสบายมากทุกคน คือหนูชอบการที่เขามีสายแบบสาย express นะที่จอดเฉพาะบางสถานีเท่านั้นก็เลยแบบเออเดินทางไปแบบไวมาก
เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันนะคะ ยังไม่ได้นอนเลยคุณผม ผมจะได้แล้ว ขณะนี้นะคะเป็นเวลา สิบนาฬิกา แล้วร้านส่วนใหญ่มันมันดูเหมือนมันจะเปิดตอน สิบเอ็ดโมงคุณแล้วผมแบบ ผมหาข้าวกินอยู่ มีแต่ร้านอาหารญี่ปุ่น
จริงๆพี่ทีมงานบอกให้นั่งแท็กซี่มานะคะแต่ว่าเราก็อยากเดินเล่นด้วยไง เออแล้วก็เดินแล้วก็เจอร้านเสี่ยวหลงเปากับมันโถที่แบบ เฮ้ย local มากๆอะอ่ะก็จิ้มจิ้มสั่งสั่งมันไป นี่ถึงที่พักแล้ว เดี๋ยวเราหนุ่มๆลงมารับนะคะ <laughs> หนูไม่มีคีย์การ์ดอ่ะ ก็คือเปิดออกมา เปิดออกมาก็คือเป็นห้องน้ำแป๊บนึงนะ ห้องน้ำค่ะ แล้วยังไง แล้วยังไง ฉันจะต้องอาบน้ำยังไง อาบน้ำแล้วก็เปิดไว้อย่างเงี้ยนะนะ และนี่ก็คือมื้อแรกของวันนี้ค่ะ ข้าวแกงไต้หวันแบบตัก กับข้าวเยอะมาก แถมมีแบบน้ำซุปให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็เดินไปจิ้มจิ้มบอกเขาได้เลยว่า เอ้ย เอานี้ครับ เอานี้ครับ ก็คือประทับใจนะคะ ข้าวก็เยอะ กับก็เยอะด้วย หนูก็สั่งมาแบบเออหลายๆแบบเลย แล้วก็มาแบ่งลองชิมกับพี่ทีมงานดูนะ อร่อยมาก พออิ่มแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางไปงานอีเวนต์การ์ตูนกันต่อนะ พอดีมาในช่วงที่มีงานพอดีค่ะ ก็แบบอุ๊ยอยากรู้ว่างานการ์ตูนที่ไต้หวันมันจะเป็นยังไง คราวนี้ไม่เดินแล้วเพราะว่าไกลจริงนะต้องโบกแท็กซี่ไป ซึ่งแบบก็โชคดีมากนะคะ ที่คนขับเราเนี่ยเออพูดภาษาอังกฤษได้อะไรเงี้ย ก็เลยไม่มีปัญหามากนะในเรื่องของการสื่อสาร อ่ะก็ชิลเลย พอถึงแล้วเนี่ยด้วยความที่แบบเอ้ย คนเยอะก็เลยแบบอ่ะจอดไกลหน่อยละกัน แล้วก็เดินข้ามถนนไปอีกนึงอ่ะแล้วดูนี่ ยังไม่ทันได้เข้างานเลยนะคะ ก็เจอคุณมารีนกับคุณอควาแล้วเนี่ยคุณดู แล้วในงานจะขนาดไหน เดินจนเมื่อย หิวน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปกินชานมของที่ collab กับ Honkai Star Rail กันนะ บ๊ายบายไปแล้วนะ <laughs> นี่คุณผมได้แก้วลายเบลดครับ นี่ ก็คือมีลายเบลดกับลายซิลเวอร์วูฟแต่ว่าทุกคนนกซิลเวอร์วูฟหมดเลย อ่า แล้วก็มาต่อกันอย่างรวดเร็วนะคะ กับงาน Hololive Meet นะคะ เป็น shop ที่ตั้งอยู่กลางห้างเลย แต่ว่าอันนี้เราเข้าไปไม่ได้นะ เพราะว่าซื้อบัตรไม่ทัน ก็เลยแบบว่า เอ้ย เดินเดินดู
สวัสดีนะ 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 สวัสดี สวัสดีนะ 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 สวัสดีนะ
ว้าว และนี่ก็คือวาฟเฟิลฮ่องกง ที่ไต้หวัน แล้วก็พอเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ มีสาวๆ Vtuber มาตั้ง stand ตรงนี้ด้วย Vtuber ไต้หวันคุณผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ของไอช่าหมดเลยค่ะ <laughs> น่ารัก รักน่ารักจะบอกว่าวันนี้แค่เดินดูงานก็เหนื่อยแล้วค่ะ เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราไปหากินกันคุณ สตรีทฟู้ดหม่าล่าบะหมี่เสี่ยวหลงเปาเสร็จผมแน่เย้